วันนี้อามิ้นจะมาทำไข่ขยี้พริกน้ำปลา ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเครื่องให้ครบก่อน ใบกะเพราข้างเรือนหรือข้างบ้าน จากนั้นก็เก็บลูกนาวข้างครัว ลูกนาวกระดอกกินไม่ทัน เดินไปอีกนิดก็มีพริกจินดาใกล้กระท่อมหลังบ้าน เอาทุกอย่างล้างด้วยน้ำสะอาด จากนั้นก็หั่นพริกหอมกระเทียมเตรียมไว้ ทุกอย่างเสร็จแล้วอามิ้นก็จะใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนกินข้าว น้ำปลาก็ย่อๆสัก2ช้อนชา ชูรสสักนิด ตามด้วยน้ำมะนาวสัก2ช้อน คนให้เข้ากัน อามิ้นจะใช้ไข่4ฟองตอกใส่ถ้วย ทีนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน อามิ้นจะใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปเลย อามิ้นจะไม่คนนะจนกว่าเขาเซ็ตตัว จากนั้นใส่พริกน้ำปลาลงไปได้เลย รออีกแป๊บ ค่อยๆใช้ตะหลิวช้อนขึ้นมา ค่อยๆเกลี่ย ถ้าใครชอบไม่สุกมากก็ประมาณนี้ได้ แต่อามิ้นก็จะคั่วให้สุกเลย ใส่ใบกะเพรา ใครชอบใบโหระพาก็ใส่ได้เลย น่ากินสุดๆ ข้าวร้อนๆสักหนึ่งจาน บอกเลยไม่ธรรมดานะคะเมนูนี้ ลองไปทำกันแล่นะคะ เมนูง่ายๆสไตล์อามิ้น วันนี้สวัสดีค่ะ